ใส่กระเป๋านักเรียนแล้ววางไว้ตรงไหน
ตอนตอนที่ตอนที่ไปไปฝากสาลี
เดี๋ยวต้องจำใจแล้ว
นะครับ
จำใจแล้วครู หาหาต่อนิดนึง
ไม่คนไม่ตอนไปภูมิ
รอผมนั้น
เรากับหลักสุดเลยไหมอ่ะ
เออ
เออ
ไม่ไม่ใช่แต่กูมาพอยโต ตัวตัวช่วงนี้สถานการณ์ที่ตึงเครียดมากครับ
ไม่ครับ
ช่วงนี้เป็นเวลาที่ไม่ควร
คาสโนะ
คนนี้เป็นคนที่ตึงเครียดที่สุด อย่าขำอย่าขำครับอย่าขำ ในกล้องโกโฟนี้มืดมาก
เอ้ย
เฮ้ยไอ้ตัง
สัตว์
แพ้โทรศัพท์ไปอ่ะ
ส้นตีนเหรอ
แพ้แพ้โทรศัพท์ไปเอาเอามาดิ
โอ้ขอเจอครับนี่แน่เดินเดินไล่เลย
เออขอเจอโทรศัพท์เถอะ
ครับ เรามาสามคน นะ
ตังเอาแฟไอ้ปนักเอาแฟมาช่วยดิมึงต้อง
นี่กูกูแฟดอยู่เองไหมเนี่ยแฟดกูน้อยเฮียโทรศัพท์กูแตก
อะไรวะ
มันอยู่ในห้องวิ่งนะภูมิ
ไง ผ่านผ่านห้องน้ำหญิงเนี่ย ดูครับอยู่ว่าเขาเราเราตาฝาด ไม่เป็นไรครับหาต่อไป
เขาสุดอะ
โรงอาหารไหมล่ะ
ไม่ได้เข้าเลย
เออเราไปดูโรงอาหารหน่อยก็ได้
เห็นเรียกกูปะ
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วโรงอาหารไฟเยอะจังวะ ไม่เป็นไร
เฮ้ยแวะกินแวะกินน้ำของกูอยู่น้ำ
เดี๋ยว น้ำนะ เข้าไปเดินเข้าไปเดินสำรวจก่อน เรามาสำรวจแถวนี้นะ ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า เงียบมากตอนนี้ครับไม่ใช่เสียงเด็ก ผมได้ยินเสียงเด็กผมได้ยินเสียงเด็กครับ หรือว่าเด็กแถวไหน ผมเห็นเด็ก เราเปิดไฟนะตอนนี้ สถานการณ์ตึงเครียด แต่ผม ก็พยายามหาต่อไปโทรศัพท์ภูมิ คนที่คนที่หิวน้ำ หาต่อไป ผมได้ยินเสียงเด็กผมได้ยินเสียงเด็ก ผมได้ยินเสียงเด็กผมได้ยินเสียงเด็ก ผมออกมาข้างนอกโรงอาหารแล้วครับโรงอาหารก็ไม่มีอะไร หาต่อไปครับ มุมเป็นที่มืดมากครับ ผมว่าพาโลน่าคุ้นชินดี โดยเฉพาะ อาจารย์ แน่นอนครับเซ็นเซอร์ไว้ ผมได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงน้ำไหลนั่นเอง
มีคนเปิดน้ำครับ
เดี๋ยวผมเป็นคนเปิดไฟมา
ห้อง น้ำอยู่ห้องน้ำ
เฮีย
ต้นตีน
อ้าวต่อไล่ไหนแล้วมาก็เลย
เฮีย เออแล้วไม่ต่ออีกเสียเวลา เฮ้ยเอาวิ่งดิ เออจะวิ่ง
นี่อะไรอ่ะมึงลองหาดิ
ครับ ผมสงสัยนี่บ้านสุดครับ ไอ้เชี่ยสากยังวะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะจุ่มโจวงกลมไม่ให้นะ
เฮ้ยเฮีย
กระจกเหี้ยเกินนี่ครับนะ คุณคุณเด็กชายณัฐวุฒิสงสัยจุดอะไรดูนะห้ามกระพริบตานะ
ไม่วะ
หายใจต่อด้วยนะ ต้องใจเย็นนะทุกคนนะ
ข้อโคตรเออ
เฮ้ย มองมองไปรอบๆเสื้อกู ไปเจอสิ่งแปลกประหลาด ที่ เอาไปเจอมาก่อน
มึงสัญญาอย่างเดียววิ่ง
อย่าวิ่งนะ
มึงสัญญา
อย่าวิ่งนะ
เออกูวิ่งกูจริงถ้ากูอ่านคลิปอ่านคลิปกูจะไม่วิ่งเลย
ไม่วิ่งนะอย่าวิ่งนะ
หรือว่าเราควรลงเนาะ
เฮ้ย อยู่อยู่ในน้ำหญิงเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีเฮีย
เอาห้องน้ำห้องน้ำหญิงมันมันมันเขาสะอาดไหมครับ
คือว่าแล้วเราจะเข้ามาทำไมอ่ะ
เออ
อ่ะลงเถอะ
อย่าวิ่งนะ
ลงวะ
รถเดิน
อย่าอย่าวิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ย
ยังมาบอกว่ากูจะไม่วิ่งเลย
เราไม่กล้าครับเราไม่กล้า
เขาก็ไม่วิ่งกูหลังแน่เออ
อันนี้ต่อ สอบถามผู้เชี่ยวชาญ ไปค่าเซ็นเซอร์หน้าไปเฮ้ยเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หน้าไอ้เซ็นเซอร์หน้า ตอนนี้ก็ไม่เจอครับ
ไปไม่ใช่สิไปชิวๆไป
ไม่เจออยู่ดี
ไปขึ้นมา
เครียดครับตอนนี้เครียดครับ ตอนนี้เครียด
ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดขอคิดก่อนขอเรียกความจำก่อน ว่าเข้าไว้ไหน
ทุกคนช่วยดูกันหน่อยครับว่ามีไหมทุกคนช่วยกันดูนะครับ ต้องช่วยกันดูนะถึงจะหาเจอ เผื่อจะเจอของดี
นี่ตามท่อป่ะ
เพชรทองอะไรอย่างนี้นะ
ไอ้สัตว์
ตามท่อใช่ไหม ได้ทีละท่อเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยมีคนไอ้ตัง
ฮะ
ไอ้เหี้ยมีรูปยิ้มด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยเยี่ยมพูดตกใจ
ไหนไหนไหน
ไอ้รูปยิ้มไอ้สัตว์ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะดูเอาเหี้ยโฟกัสดิ
เอาอีกแล้วเห็นแล้ว เอาไปเป็นช็อกเว้ย
สุดจัดเลยนะทุกคนนะ นี่นี่ผมได้ยินเสียงคนว่ะ